เมื่อค่ำวานนี้ค่ะสาวๆเขาไปปาร์ตี้ดินเนอร์กัน น่ารักจริงๆ อุ้ยน้องยาเซ็กซี่มาก
เรานะฮะใครที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือว่าชม
Almond Breeze Almond Breeze นม Almond Breeze 1กล่อง25แคล Almond Breeze
และนี่คือ brand ambassador คนใหม่ของ Blue Diamond Almond Breeze ญาญ่าอุรัสยาสมา สวัสดีครับญาญ่าครับกรี๊ดได้กรี๊ดได้มาเลยมาเลย สดชื่นสดใส to the max สบายดีนะครับญาญ่าครับ
สบายดีค่ะ สบายดีนะคะ
สบายดีครับ สวยขึ้นอีกแล้วอ่ะทุกครั้งที่เจอสวยขึ้นทุกครั้งเลยญาญ่า
Thank you.
เดี๋ยวจะมาแอบถามว่าทำยังไง
ได้เลยค่ะ
<laughs> แต่ก่อนอื่นนะครับ ทักทายผู้บริหารและก็แขกผู้มีเกียรติ FC ที่มารอแต่เช้าเลย
สวัสดีค่ะทุกท่านขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาหากันวันนี้นะคะ แล้วก็มาหา Almond Breeze ด้วย
ยอดเยี่ยมเลยครับ เมื่อกี้เห็นออกมาเต้นนะสดใสมากมาร่วมโชว์ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ ก็จริงๆ ย่ามีเคล็ดลับนิดหน่อยค่ะ
อุ๊ย
เติมพลังให้ตัวเองก่อนขึ้นมา
อยากถามแล้วทำยังไงฮะ
แล้วแคลอรี่เขาต่ำมากด้วยค่ะ
ดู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 นะ เฮ้เฮ้ แหมดู
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ